เกมลองให้ EV คลิปนี้นะครับผมก็กลับมาอยู่กับ Volvo แล้วก็ Tesla กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมด้วยความที่คือมีคนมาถามไงว่า Volvo EX30 กับ Tesla ซื้อตัวไหนดี ซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยคือ Volvo ก็น่าจะเป็นตัวชนกับ Tesla ที่ตรงที่สุดแล้วนะครับผมซึ่งถ้าเป็นของค่ายอื่นเนี่ยที่ราคามันต่างกันเยอะๆเนี่ยบางคนก็จะชอบบอกว่าเอ้ยมันคนละราคากันเลย มันเทียบกันไม่ได้ หรืออะไรก็ตามทีนะแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยก็คือเคยขับมาทั้ง Tesla แล้วก็ Volvo แล้วนะครับเรียกว่าขับมาทุกรุ่นของรถยนต์ไฟฟ้าของเขาเลยก็ว่าได้นะครับผมอย่าง Volvo เนี่ยก็ทั้งตัว ex30 EC40 EX40 นะครับ Tesla เนี่ยก็ทั้ง model 3 model Y นะครับขับมาแล้ว อันนี้เนี่ยก็เลยคิดว่าน่าจะพอเอามาสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังกันได้นะครับว่าจะซื้อตัวไหนอย่างไรดี ซึ่งคลิปนี้เนี่ยยังไงเดี๋ยวจะเน้นเป็นตัวของ ex30 เป็นหลักก่อนละกันนะครับผม โดยตัวของ EX40 EC40 เนี่ยอันนี้จริงๆเคยมีพูดถึงเทียบกันไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมไปดูกันได้อ๋อแล้วก็เผื่อใครสงสัยนะครับผมว่าไอตัว ex30 EC40 เนี่ยมันคืออะไรนะครับ อันนี้เนี่ยคือเขามีการเปลี่ยนให้รถยนต์ไฟฟ้าทุกรุ่นเนี่ยอันนี้ก็คือนำหน้าเป็นด้วยตัว E ไปเลย จากตัว XC40 เนี่ยก็กลายเป็น EX40 C40 ก็กลายเป็น EC40 นะครับส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูป้ายยา Tesla นะครับผมอันนี้เราก็มีทำแบบรวมสรุปทั้งหมดเลยเนี่ยที่น่าสนใจเอาไว้อีกคลิปหนึ่งด้วยนะครับ อันนี้ก็ไปกดดูกันได้เช่นเดียวกัน สำหรับตัวของ Volvo EX30 นะครับผมในคลิปของเราอาจจะไม่ได้ลง detail ในเรื่องของสเปค ไม่ได้ลง detail ในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่มากละกันนะครับ เพราะว่าเข้าใจว่าจะมีทางสายรถที่เขาก็จะมีการรีวิวมีการพูดถึงเนี่ยอยู่หลายคันอยู่แล้วนะ ถ้าเอาโดยรวมตามประสบการณ์ของผมละกันก็คือเรื่องสมรรถนะเรื่องการขับขี่หลาย ๆ อย่างเนี่ยอันนี้ผมว่ามันก็ดีได้มาตรฐานของทาง Volvo เขาแหละ คือขับได้สะดวกสบายช่วงล่างก็นั่งได้นิ่มดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าไอ้ส่วนที่ผมจะค่อนข้างชอบในตัวของ EX30 มาก ๆ เนี่ยก็น่าจะมีเป็น 2 ส่วนใหญ่ ๆ ด้วยกันนะครับผมก็คือจะเป็นเรื่องของดีไซน์แล้วก็เรื่องของตัว Infotainment ซึ่งก็คือตัวของ Android Automotive นี่แหละ โดยตัวของดีไซน์เนี่ยอันนี้exterior ด้านนอกเนี่ยอันนี้คงไม่ต้องพูดกันเยอะนะครับ ก็คือมันมีความสวยมันมีความโดดเด่นในแบบที่ว่าคือถ้าเกิดขับไปเนี่ยมันเตะตาจนแบบต้องหันไปมองทุกทีเลยอะ ส่วนด้านในเนี่ยอันนี้คือเขาก็จะมีความแปลกใหม่ ในทุกๆด้านครับทั้งเรื่องของการปรับแต่งส่วนต่างๆ ตัวที่เปิดประตูนะครับ หรือแม้แต่ที่เปิดหน้าต่างเนี้ยอันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนตำแหน่งอะไรพวกนี้ไปค่อนข้างที่จะไม่เหมือนกับที่ขายกันอยู่ในท้องตลาดพอสมควรนะครับ ซึ่งด้วยความที่ตัวผมเองเนี่ยคือจะไม่ได้มีขนาดตัวที่ค่อนข้างใหญ่มากเนี่ยก็เรียกว่านั่งได้ค่อนข้างสบายอยู่แหละ แต่ถ้าว่าเป็นคนที่ตัวใหญ่หน่อยนะครับผมมานั่งเนี่ยบางคนก็จะมีบอกแหละว่าอาจจะมีขนาดที่เล็กไปนิดนึงนะครับผมทั้งเบาะนั่งด้านหน้าแล้วก็เบาะด้านหลังเลย ซึ่งตัว Volvo EX30 ตัวนี้นะครับผมตัวของหน้าจอหลักตรงกลางนี้เนี่ยเลือกใช้ระบบปฏิบัติการเป็นตัวของ Android Automotive นะครับความประทับใจแรกก่อนเลยเนี่ยก็คงจะเป็นที่เรื่องของภายในหน้าจอนะครับที่มันจะมีความสวยแล้วก็มีการตอบสนองต่อนิ้วเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ด้วยความที่มันเป็น Android ก็แน่นอนว่ามันก็จะมีเป็นเรื่องของแอปเสริมสามารถดาวน์โหลดได้นะครับแอปยอดนิยมอย่างตัว Spotify YouTube อันนี้มีหมดแล้ว แล้วก็มันก็จะมาพร้อมกับตัวแผนที่ที่ built in มาเลย โดยตัวแผนที่เนี่ยก็ใช้เป็นตัว Google Map มีสถานที่ต่างๆเนี่ยที่เยอะไม่ได้แตกต่างอะไรจากบนมือถือเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นจุดที่แตกต่างจากรถยนต์หลายๆค่ายนะครับผมที่ปัจจุบันนี้เขาก็จะยังไม่ได้มีแผนที่ที่มันใช้งานได้ดีๆเนี่ยอยู่บนตัวรถสักเท่าไหร่นัก ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยตัวแผนที่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆบนรถยนต์ไฟฟ้า เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราทำการสั่งนำทางไปเนี่ยถ้าเรามีแผนที่มันจะมีการคำนวณให้เลยนะครับว่าเมื่อถึงจุดหมายเนี่ยมันจะเหลือแบตเตอรี่อยู่เท่าไหร่ แล้วถ้าเกิดว่าขับกลับมาเนี่ยเราจะมีแบตเตอรี่เหลือพอด้วยนะครับ แล้วในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเราทำการหาตำแหน่งที่เราต้องการจะเดินทางไปอยู่บนมือถือนะครับผม อันเนี้ยเราก็สามารถกดแชร์ตำแหน่งจากบนมือถือของเราเนี่ยไปที่ตัวรถก็ได้เลยทันทีต่างหาก ก็เรียกว่าสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพดีนะครับ ไม่ใช่ว่าพอเราหาสถานที่อยากจะไปบนมือถือเจอ ก็ต้องไปนั่งกด search หาบนตัวของแผนที่อีกครั้งนั่นเอง แล้วพอมาพร้อมกับ Google เนี่ย อันนี้คือเขาก็จะมีเป็นตัวของGoogle Assistant นะครับผมใส่มาให้ด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็สามารถใช้สั่งงานตัวรถเนี่ยได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ทั้งหมดทุกๆส่วนขนาดนั้น Turn on AC.
Okay, turning on the AC.
Play some music from YouTube Music.
Alright, music on YouTube Music. Here you go.
What is the outside temperature?
The temperature in the Bang Sao Thong right now is 36 degrees.
Navigate home.
Navigating to home.
Open the trunk.
Sorry, I can't control that in this car.
Turn off the headlamp.
Sorry, I can't control that in this car.
อย่างนี้มันก็จะคือควบคุมหลาย ๆ อย่างไม่ได้นะครับ แล้วพอมันได้ความฉลาดตรงนี้มาเนี่ย คือมันก็สามารถที่จะสั่งแล้วก็ควบคุมตัวรถเนี่ยจากระยะไกลบนมือถือเนี่ยได้โดยทันทีอีกต่างหากนะครับ สามารถที่จะสั่งปลดล็อก เช็คตำแหน่งปรับเรื่องของการชาร์จ เปิดแอร์พวกนี้ได้ทั้งหมดนะครับ โดยตอนที่เราขับเนี่ยอันนี้เราก็ได้มีการทดสอบในเรื่องต่างๆ ที่อาจจะไม่ได้มีบอกใน spec sheet ของตัวรถมาให้เพิ่มเติมนะครับ อย่างเรื่องของอัตราเร่งเนี่ยอันนี้ที่เราทดสอบมานี้เราจะขับเป็นตัวของ Single Motor นะครับ ก็เรียกว่าแค่มอเตอร์เดียวเนี่ยก็แรงแบบเกินไปแล้วด้วยซ้ำไปนะ ส่วนตัวเลขความเร็วของรถนะครับผมอันนี้เนี่ยมีคนเคยฝากให้เช็คว่าตัวรถเนี่ยมันมีเลขตัวไมล์ตัวนี้เนี่ยแข็งขนาดไหนจริงขนาดไหนนะครับ เพราะมันจะมีรถบางคันเนี่ยที่ตัวเลขเนี่ยอาจจะอ่อนกว่าตัวเลขจริงบน GPS เนี่ยไปถึง 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ แต่บนของ Volvo EX30 เนี่ยเท่าที่ลองเช็คดูเนี่ยอันนี้มันก็จะอ่อนกว่าประมาณ 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ก็เรียกว่า ต่างกันไม่เยอะแหละ ส่วนตัวเบรก Regen นะครับผมบน ex30 เขาจะไม่ได้มีให้ตั้งค่ามานะ ว่าอยากจะ Regen เบาปานกลางหรือว่าแรง โดยเท่าที่ลองขับดูเนี่ยก็จะรู้สึกว่าตัว Regen เนี่ยจะแอบเบาไปนิดนึง ซึ่งประสบการณ์ในการขับขี่ตรงนี้เนี่ยก็หลักๆเลยก็คือเหมือนกับว่าเขาพยายามจูนมานะครับผมให้ได้ประสบการณ์ขับขี่ที่เหมือนกับรถเครื่องสันดาปทั่วไปนี่แหละ ส่วนเรื่องอัตราการสิ้นเปลืองของเจ้าตัว ex30 นะครับผมอันนี้จะไม่ได้ประหยัดมากนะ โดยนี้เราลองไปวิ่งบนทางด่วนนะครับผมที่ระยะทางประมาณ 60 กิโลเมตร รถค่อนข้างที่จะโล่งๆหน่อยเนาะ ก็ทำความเร็วอยู่ที่ประมาณ 90-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็จะกินไฟอยู่ที่ประมาณ 150 วัตต์อาวต่อกิโล ซึ่งถ้าเทียบออกมาเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ 1%น่ะก็วิ่งได้ประมาณ 3 กิโลได้นะครับ แต่พอเราทำความเร็วที่สูงขึ้นไปนะครับผมเป็น 110-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย อันนี้มันจะกินไฟขึ้นไปครับเพิ่มเป็น
แม้ว่าจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่า
180 วัตต์อาวต่อกิโล
ก็ไม่ได้โล่งขนาดวิ่ง 120 ตลอดทางได้นะมันก็ต้องมี
หรือว่าก็จะออกมาเนี่ยมันจะต่ำกว่า 1%เนี่ยได้ไม่ถึง 3 กิโลดีนะครับก็เรียกว่าไม่ได้ประหยัดอะไรขนาดนั้นแหละ
การเร่งการอะไรพวกนี้พอสมควรที่เห็นนะครับว่า คือมันก็จะมีสไปค์ขึ้นอยู่เรื่อยๆเหมือนกันเนี่ยอันนี้ก็คือบางทีก็ต้องมีการเร่งนะ ส่วนการถ้าเกิดว่าวิ่งได้ยาวๆเนี่ยอันนี้มันก็จะแตะอยู่ที่มัน200 วัตต์อาวนะครับผม อยู่เหมือนกัน แล้วจริงๆมันเพิ่งมาลดพวบๆเนี่ยจริงๆก็จะเป็นตอนช่วงท้ายๆครับมันจริงๆตอนที่ระหว่างขับอยู่เนี่ย จริงๆถือว่าแบตเตอรี่ลดเร็วมากนะครับ แต่ว่าพอรวมออกมาแล้วนี้ก็ลงไปอยู่ที่มันไม่ถึง 17 นะครับ แต่ว่าจริงๆมันก็น่าจะอยู่ที่มัน 18 ก็คือเพิ่มขึ้นมากว่าเดิมพอสมควรเหมือนกันนะครับ คือถ้าเกิดว่าเพิ่มความเร็วเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นผมว่าเป็นรถที่ค่อนข้างกินไฟใช้ได้อยู่เหมือนกันนะคัน เจ้า ex30 เนี่ย
โดยจุดที่เราขับแล้วเนี่ยจะมีจุดที่อาจจะแบบยังไม่ได้ปลื้มขนาดนั้นของตัวของ Volvo EX30 เนี่ยก็คือเรื่องของประสบการณ์ขับขี่ที่มันจะออกมาไม่เหมือนกับตัวของ Volvo EC กับ EX40 สักเท่าไหร่นะครับ โดยตัวของ One Pedal เนี่ยอันนี้เขาจะไม่ได้ทำมาเป็นตัวของค่าตั้งต้นนะครับแล้วก็ไม่ได้ปรับแต่งตัว One Pedal เนี่ยมาให้เนียนขนาดนั้น ตอนออกตัวหรือตอนเบรกสุดเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันมีอาการกระตุกนิดๆทำให้ตอนที่ขับเนี่ยจะรู้สึกว่าจะเลี้ยงให้มันขับแล้วมันนิ่มๆเบรกเนียนๆจอดนิ่งๆเนี่ยจะค่อนข้างยาก ซึ่งตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามีใครเป็นแบบผมไหมว่า คืออยากให้ไอตอนจังหวะออกตัวกับตอนจังหวะหยุดเนี่ยมันเนียนๆเหมือนก็ค่อยหยุดไปมากที่สุดอะซึ่ง อย่างที่บอกนะครับว่าไอตัว ex40 กับ EC40 เนี่ยมันเคยทำออกมาได้ดีกว่านี้ เพราะอีกเรื่องนึงเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของเสียงที่เขามีการใช้เสียงสังเคราะห์ ตอนที่วิ่งความเร็วรอบต่ำหรือว่าตอนถอยพวกนี้เนี่ยออกมานะครับ ซึ่งเสียงมันออกมาเนี่ยมันก็จะรู้สึกเสียงมันจะแปลกๆ แล้วก็ มันจะรู้สึกเหมือนกับตัวมอเตอร์มีปัญหานะครับผม คือเข้าใจแหละว่าพยายามทำมาเพื่อเตือนให้คนที่อยู่รอบๆเนี่ยระวังนะครับ แต่ว่าคือเสียงที่ออกมามันอาจจะฟังดูไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ เรียกว่าอาจจะไม่ถูกจริตผมสักเท่าไหร่ละกัน ก็นั่นแหละก็คิดว่า เขาน่าจะจูนเสียงหรือทำเสียงตรงนี้เนี่ยมาให้มันรู้สึก โอเคกว่านี้ได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็เรื่องต่อมาเนี่ยอันนี้จะเป็นพวกระบบอัจฉริยะต่างๆของรถนะครับ ซึ่งไอ้รถที่เอามาลองเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวของ Ultra เนาะที่จะเป็นตัว Full Option และอันนี้เนี่ยก็ยังรู้สึกว่าบางอย่างอาจจะยังไม่ค่อย ถูกใจขนาดนั้น เรื่องแรกเลยเนี่ยที่ทำให้รู้สึกแอบขัดใจที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นตัวเรื่องของการแจ้งเตือน คือ ไอตัวของ ex30 เนี่ยมันจะมีฟีเจอร์ อันนึงที่หลายๆคนก็น่าจะคิดว่ามันดีแหละ ก็คือมันจะมีเหมือนกับเป็นกล้องเซ็นเซอร์เพื่อสแกนหน้าเราอยู่ตอนที่เราขับรถใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดว่าเราขับไปเนี่ยแล้วเราแบบมีอาการ เหนื่อยล้าง่วงเหงาหาวนอนอะไรมาเนี้ยตัวรถจะมีการแจ้งเตือนมาเลยนะว่าเฮ้ยง่วงหรือเปล่า ต้องพักไหม คือมันก็ดูดีใช่ไหมฮะ แต่ว่าพอขับจริงเนี่ยคือก็จะเริ่มรู้สึกว่า หันหน้าไปนิดนึง หันไปทางไหนจะตั้งค่าอะไรบางอย่างบนหน้าจอเตือนตลอดเวลาเตือนจนรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเตือนเยอะไปไหมเนี่ย แล้วจะปิดเนี่ยก็คือส่วนตัวหาที่ปิดยังไม่เจอนะก็เลยรู้สึกว่ามันจะเตือนเยอะไปนิดนึงนะครับ หรือว่าอย่างตัวช่วยรักษาเลนในที่นี้เนี่ยอันนี้ก็ยังรู้สึกว่ามันจะมีอาการหักเลนอะไรพวกนี้เนี่ยมาอยู่เป็นประจำนะครับพอจะปิดมาให้มันทำงานเนี่ยอันนี้ก็ดันหาทางปิดแบบถาวรไม่ได้เมื่อไหร่ที่สตาร์ทรถขึ้นมาอีกทีเนี่ยอันนี้มันจะเปิดแบบ auto นะครับคือฟีเจอร์ที่เราไม่ชอบอะเนาะบางทีคือถ้าเกิดว่าเขาเปิดให้เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเปิดใช้ไม่เปิดใช้เนี่ยมันก็ยังโอเคไงแต่นี้พอมันเหมือนกับโดนบังคับว่าต้องปิดทุกครั้งเนี่ยมันก็แอบอึดอัดนิดนึง ส่วนตัว Android Automotive เนี่ยแม้ว่าตอนแรกผมจะบอกว่ามันก็ตอบสนองดีลื่นไหลในระดับหนึ่งใช่ไหมครับ แต่ว่าพอใช้งานจริงเนี่ยจะเจอปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของ UX UI ในการใช้เนี่ยบางทีมันทำให้เราจะต้องกดหลายครั้งไปนิดนึงในการปรับแต่งจนทำให้เราต้องละสายตาจากตัวของด้านหน้ารถ แล้วตัวรถมันก็จะด่าเรา คือ ตัวอย่างที่ชัดๆเลยเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องแอร์นะครับที่ต้องการอยากจะปรับทีเนี่ยอันนี้คือ อย่างที่เราเห็นเนาะว่ามันจะเป็นหน้าจออย่างเดียวแล้วมันจะไม่มีปุ่มอะไรให้ปรับแอร์แล้วนะครับแต่พอจะปรับเนี่ยคือแทนที่ว่าเราจะสามารถปรับโดยไม่มองได้แต่อันนี้เนี่ยคือเราก็ต้องเล็งกด แล้วก็ต้องค่อยๆกดเลือกอุณหภูมิมันอีกทีหนึ่ง เราก็ยังจะมีที่ตัวปุ่มบนพวงมาลัยนะครับก็ยังรู้สึกว่าเขาออกแบบมาได้กดที่ค่อนข้างยากไปนิดนึงนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าคันอื่นที่เป็นไหมแต่ว่าคันที่เราขับมาอยู่ 2-3 วันเนี่ยอันนี้จะรู้สึกว่ามันกดแล้วมันแบบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะก็กลายเป็นว่ารู้สึกมันใช้ยากไปอ่ะ แล้วก็ข้อสังเกตอื่นๆอีกนะครับผมก็อาจจะมีในเรื่องที่ว่าตัวรถเองเนี่ยคือแม้ว่ามันจะฉลาดขนาดนี้แต่ก็แอบเสียดายนะครับที่ถ้าเกิดว่าเราจะขับขี่รถทีนึงเนี่ยอันนี้เรายังต้องพกตัวของกุญแจอยู่ยังไม่ได้มาพร้อมกับความสามารถตัว Ultra Wideband เนาะที่เราสามารถที่จะเอากุญแจเนี่ยมาอยู่บนตัวมือถือของเราได้เลย ก็จะทำให้เราไม่ต้องพกกุญแจอีกต่อไปนะครับแล้วก็ในเรื่องของข้อมูลในตัวรถต่างๆเนี่ยอย่างเช่นตัวของ Trip Log นะครับหรือว่าสถิติการใช้ไฟเนี่ยอันนี้ก็แอบคิดว่าน่าที่จะมีให้ดูเยอะกว่านี้หน่อยซึ่งอย่างตอนที่เราชาร์จอยู่ในที่นี้ก็จะไม่มีการบอกเลยนะครับว่าตัวรถเนี่ยทำการชาร์จอยู่ที่ความแรงเท่าไหร่อย่างไรบ้างก็คือจะขึ้นมาแบบเป็นภาพรวมคร่าวๆแบบนี้เท่านั้น แล้วก็เสียงตัวรถนะครับนอกเหนือจากไอ้ที่บอกไปแล้วว่าตัว เสียงตอนเครื่องเดินเบามันจะแบบรู้สึกแปลกๆไปแล้วใช่ไหมมันก็จะมีอย่างเช่นเสียงตอนล็อกรถเนี่ยมันจะค่อนข้างดังจนบางทีรู้สึกว่าเอ้ยดังเกินไปหรือเปล่าอันนี้ก็แอบแนะนำว่าถ้าใครใช้เนี่ยก็ไปกดปิดกันได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นเสียงเลี้ยวเสียงถอยอันนี้ก็เรื่องเดียวกันก็รู้สึกว่าเขาน่าจะพิถีพิถันใน detail ตรงนี้เนี่ยได้มากขึ้นกว่าเดิมหน่อยเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยจะไม่ได้ติดปัญหาอะไรกับตัวของ EX40 EC40 เลยแต่ว่าจะมารู้สึกว่า ex30 เนี่ยมันทำออกมาแล้วมันไม่ได้เนียนเท่ากับตัว มาตรฐานของ Volvo เขาเองมากกว่านะครับ จริงๆมันก็ยังจะมีเป็นพวกเรื่องจิ๋วๆหลายๆอย่างที่แบบว่าลองกันเองดูแล้วกันว่าถูกใจไหมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่นั่งด้านหลังนะครับว่าขนาดโอเคหรือเปล่าเรื่องวัสดุอันนี้คือหน้าตาโอเคไหมนะครับผมหรือว่านั่งแล้วมันร้อนขนาดไหนกลิ่นบนรถต่างๆนานาอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งอันนี้คือส่วนตัวผมเองเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมแต่ว่าก็จะมีบางคนที่ขึ้นรถมาเนี่ยก็มีคอมเมนต์อยู่บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับยังไงก็ลองดูแล้วกันซึ่งตัว ex30 เนี่ยอันนี้คือก็จะมีอยู่เป็น 3 รุ่นย่อยใช่ไหมครับก็คือจะแบ่งเป็นตัว Single Motor นะครับก็คือเป็นตัว Core แล้วก็ Ultra แล้วก็ตัว Twin Motor เนี่ยอันนี้ก็จะมีเป็นตัว Ultra อย่างเดียวซึ่ง 2 รุ่นนี้ มันจะมีราคาแตกต่างกันอยู่ที่ประมาณ 200,000 บาทเนาะก็คือจากประมาณ 1.59 ล้านขึ้นไปกลายเป็น 1.79 ล้านนะครับ สิ่งที่เราจะได้มาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดเป็นตัวรุ่น Ultra เนี่ยก็จะมีทั้งตัวของกล้อง 360 นะครับ แล้วก็ตอนถอยเนี่ยอันนี้ถ้าเกิดว่ามีรถอะไรพวกนี้มา มันก็จะมีการเตือนให้ รวมถึงตัวกระโปรงหลังนะครับผมฝาท้ายเนี่ยอันนี้ก็จะเปิดปิดไฟฟ้านะครับแล้วก็เบาะคู่หน้าเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัวของปรับไฟฟ้าด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งใน 4 ข้อนี้มันจะเป็นไฮไลท์ที่ผมคิดว่ามันก็ทำให้น่าที่จะอัปเกรดนะครับ แต่จริงๆมันก็มีตัวอื่นๆอีกนะ แต่ว่าผมมองว่ามันอาจจะยังไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Lane Change Assist นะครับผมหรือว่าตัวช่วยในการเปลี่ยนเลน คืออันนี้เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนเลนอัตโนมัติตอนที่เราเปิดตัวของ Cruise Control อยู่เนาะแล้วเราเห็นว่ารถว่างๆอยากให้มันเปลี่ยนเลนให้เนี่ยอันนี้ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ แต่ถึงเวลาจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเราเปลี่ยนเลนเองก็ดีแล้ว ไม่ต้องใช้ช่วยขับหรอกนะครับผมก็เลยคิดว่าไม่ได้จำเป็นมากนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวของ แอร์แยกโซนนะครับผมหรือว่าเซ็นเซอร์วัด PM 2.5 เนี่ยอันนี้เนี่ยคือผมไม่ได้รู้สึกว่ามันจะต้องใช้ขนาดนั้นละกัน ซึ่งตัว PM 2.5 เนี่ยคือถ้าเกิดว่าคุณใช้เป็นตัว Core เนี่ยคือมันก็จะมีเป็นตัวไส้กรอง PM 2.5 อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัว Ultra เนี่ยอันนี้มันจะมีเซ็นเซอร์ในการวัดมาให้เพิ่มแค่นั้นเองนะครับ แล้วจะมีตัวของ wireless charger นะครับผมอันนี้ที่ลองดูเนี่ยก็รู้สึกว่ามันอาจจะยังชาร์จไม่ได้แรงขนาดนั้น อันนี้เสียบชาร์จไปเลยเนี่ยก็อาจจะโอเคกว่านะครับ เราก็จะมีเรื่องเครื่องเสียงนะครับผมถ้าเป็นตัว Ultra เนี่ยอันนี้จะได้เป็นตัวของ Harman Kardon เนาะแต่ว่าตัวธรรมดาอันนี้ก็จะคือเป็นเครื่องเสียงแบบ Hi-Fi นะครับผม อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นตัวของไฟ LED เป็นไฟ Ambient ในรถนะครับผมที่ก็จะสามารถปรับแต่งสีต่างๆได้นะครับ และสุดท้ายเนี่ยก็คือจะเป็นตัวหลังคากระจก Panoramic Glass Roof นะครับซึ่งไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่อัปเกรดใช่ไหมจากตัวของ Core ไป Ultra แต่มันกลายเป็นส่วนที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะอัปเกรดสักเท่าไหร่ซะด้วยซ้ำไปด้วยความที่แดดบ้านเราเนี่ยมันก็แรงซะเหลือเกินนะครับแต่เอาจริงๆเนี่ยคือตอนที่ผมลองขับไปตัว Ultra มาเนี่ยคือก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันร้อนนะครับเราก็รู้สึกว่าแอร์มันก็เอาอยู่แหละแต่ว่าถ้าว่าเอาจริงยังไงก็ปิดทิ้งไปเลยเนี่ยมันก็จะช่วยกันแดดได้ดีกว่าแหละนะครับ ซึ่งตรงนี้ถามว่ามันน่าที่จะอัปเกรดหรือเปล่าจริงๆก็ไม่แน่ว่าตัวของ Core อย่างเดียวเนี่ยก็น่าที่จะเพียงพอแล้วสำหรับหลายๆคนนะครับ โอเค อันนี้ก็คือจะจบตัวของ ex30 เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาเทียบกับตัว Tesla กันบ้างนะครับ ซึ่งอันนี้หลายๆคนเนี่ยที่จะเอาไปเปรียบเทียบกันมากที่สุดเนี่ยก็คงจะเทียบกับตัว model 3 เพราะว่าราคาเริ่มต้นของเขาเนี่ยอยู่ที่ 1,590,000 บาทเหมือนกันใช่ไหมครับ แต่จริงๆไอ้2ตัวนี้คือลักษณะรถมันคนละเรื่องกันเลยนะครับผมเอาจริงคือตัดสินใจก่อนดีกว่าว่าคุณอยากได้ทรงรถเนี่ยเป็นแบบไหน แล้วค่อยมาว่ากันว่าจะเอาเป็น model 3 หรือจะเอาเป็นตัว ex30 นะครับ โดยตัวหลักๆเลยที่เท่าที่ถามมานะครับว่าทำไมหลายๆคนเนี่ยที่เลือก ex30 มากกว่า Tesla เนี่ยก็จะมีเหตุผลหลักๆ อันแรกก็คือ Feel การขับรถการแบบเหมือนรถธรรมดาเนี่ยตัว ex30 ตอบโจทย์ได้ดีกว่านะครับ มีทั้งคันเกียร์นะครับ แล้วก็ตัวก้านไฟเลี้ยวเนาะ แต่ว่าตัวของ model 3 คือมันจะไม่มีไง คือส่วนตัวเนี่ยไม่รู้สึกว่ามันมีปัญหา แต่ว่าบางคนเห็นเราก็อาจจะยังรู้สึกว่าอยากได้เป็นก้านไฟเลี้ยวหรือพวกนี้เนี่ยไม่เหมือนเดิมมากกว่าเนาะ แล้วก็เรื่องที่2นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการขับขี่ต่างๆเนี่ย อันนี้ก็ยังได้ประสบการณ์ที่ค่อนข้างคล้ายกับรถสันดาปอยู่ แต่พอเป็น Tesla เนี่ย อันนี้ก็คือเขามีแต่ one pedal อย่างเดียวไง มันก็เลยจะเป็นการขับขี่ที่รู้สึกว่ามันต้องฉีกไปจากเดิมพอสมควรนะครับ แล้วก็อันที่ 3 อันนี้เนี่ยก็คือจะได้เป็นรถมินิ SUV ซึ่งมันก็คือจะไปบอกเป็นอันแรกที่ผมบอกไปแล้วว่า คือเราต้องตัดสินใจก่อนว่าเราอยากได้เป็นรถประเภทไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าถามผมเนี่ยกำเงินมา 1.6 ล้านจะเอาเป็นตัวไหน คือ อันนี้มันก็แอบมีความ ผมก็ชอบ Tesla อยู่แล้วเนาะมันก็เลยทำให้ คือผมก็จะไปตัวของ model 3 มากกว่าแหละ ด้วยปัจจัยหลักๆเลยเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของตัวซอฟต์แวร์นะครับผม ง่ายๆเลยก็คืออย่างตัวของ Air อย่างเงี้ยเนี่ยที่ผมบอกไปว่าตัวของ ex30 มันปรับค่อนข้างที่จะยากใช่ไหมแต่ Tesla คือเขามีการทำเพิ่มขึ้นมาอีกนิดเดียวเท่านั้นเองก็คือการที่มันลาก ตรงนี้ได้เพื่อปรับอุณหภูมิได้เนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถที่จะปรับแอร์ได้สะดวกขึ้นกว่าเดิม โดยที่เรา ไม่ต้องมองหน้าจอเลยก็ได้ หรือว่าจริงๆ คือเขาก็จะมีเป็นตัวของลูกกลิ้งที่อยู่บนพวงมาลัยเนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถปรับได้ง่ายๆ เร็วๆ เช่นเดียวกันนะครับ แล้วมันก็จึงจะมีdetail อื่นๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องซอฟต์แวร์อีกเยอะแยะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลตัวรถที่ละเอียดกว่านะครับผมการอัปเดตฟีเจอร์ ใหม่ๆให้นะครับผมแล้วก็แอปมือถือเนี่ยก็ดีมากๆ ซึ่งในตรงเรื่องของซอฟต์แวร์นี้เนี่ยจริงๆถ้าเกิดพูดเดี๋ยวน่าจะยาวแหละ ยังไงก็ลองไปดูที่คลิปที่ผมพูดถึงเกี่ยวกับความน่าสนใจของตัว Tesla ตรงนี้เนี่ยเอาไว้แล้วกัน ผมว่ารวมเรื่องนี้เนี่ยเอาไว้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องต่อไปเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของออปชันนะครับ คือด้วยความที่ตัวของ1.59 ล้านเนี่ย อันนี้ทาง Volvo EX30 มันจะมาเป็นรุ่น Core ใช่ไหมที่เราจะต้องจ่ายเพิ่มอีก 200,000 เพื่อให้ได้ออปชันครบๆ แต่ว่า Tesla เนี่ยคือเขาไม่ได้มีการแบ่งตัวออปชันตรงนี้นะครับผมเอาไว้ในช่วงราคาที่แตกต่างกัน คือราคาที่แตกต่างกันเนี่ยหลักๆที่มันเปลี่ยนแปลงไปของ Tesla เนี่ยมันจะเป็นที่ตัวของขนาดแบตเตอรี่เป็นหลักนะครับ มันก็เลยทำให้ถ้าเกิดว่านับในรุ่นเริ่มต้นเหมือนกันเนี่ยออปชันของตัว model 3เนี่ยอันนี้จะให้มาครบกว่าตัวของex30 เนาะแล้วมันก็ยังจะมีเป็นตัวของกล้องที่มันบันทึกได้ทั้งหมดแบบนี้นะครับผมสามารถสลับกล้องดูได้เลย หรือว่า One Pedal เนี่ยอันนี้ที่ผมบอกไปว่าของ ex30 มันขับไปแล้วมันจะกึกกึกกึกนิดๆหน่อยๆอะไรมาเนี้ยแต่ถ้าเป็นตัว One Pedal บน Tesla เนี่ยถ้าขับจนชินแล้วเนี่ยคือมันก็จะรู้เลยว่ามันนิ่มขับแล้วมันได้ความรู้สึกที่มัน smooth กว่าจริงๆอะเนาะ เราก็ยังจะมีอื่นๆอีกเยอะแยะนะครับผมทั้งเรื่องของความประหยัดไฟนะครับผมอันนี้อัตราการกินพลังงานของ model 3 นี่คือแบบดีที่สุดในตัวหนึ่งของตลาดแล้วก็ว่าได้เนาะแล้วก็เรื่องช่วงล่างเนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกว่าคือมันก็นิ่มสบาย feel การขับขี่ก็ดีมากๆนะครับผมแล้วก็ตัวกระจกเนี้ยคือมันก็จะมีทำเป็น double wall มานะครับผมมันก็จะกันเสียงจากด้านนอกรถเข้ามาที่ดีมากๆด้วยเหมือนกัน แล้วก็ไอตัวที่น่าจะเป็นจุดเด่นที่สุดของทาง Tesla เขาก็คงจะเป็นเรื่องของเครือข่าย Supercharger เนาะที่ จริงๆอยู่ว่ามันก็ตอนนี้มันก็ยังมีน้อยใช่ไหมแต่เพียงแต่ว่ามันก็ยังมีนะครับแต่ว่า Volvo เนี่ยคือเขาก็จะมีเรื่องของ การชาร์จพลังงานที่รองรับ DC สูงสุดอยู่ที่ 175 กิโลวัตต์ใช่ไหมฮะแต่ปัญหาอยู่ที่ว่า จะหาตู้ชาร์จได้เนี่ยก็แทบไม่มี แต่น้อย Tesla คือน้อยแต่มันก็ยังมีไง เนาะแต่ถ้าว่าคุณกะจะอัปเกรดขึ้นมาไปใช้เป็นตัวของ Ultra เนี่ยอันนี้มันจะกลายเป็นว่าราคาของ ex30 เนี่ยมันจะแพงกว่า model Y ทันที โดยตัว ex30 Ultra เนี่ยอันนี้ราคาอยู่ที่ 1.79 ล้านนะครับ ส่วนตัว model Y เนี่ยอันนี้จะอยู่ที่ 1.75 ล้าน ก็คือถูกกว่ากันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40,000 บาทเลย แต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้จาก model Y เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของขนาดรถที่ใหญ่กว่า ส่วนเรื่องออปชันเนี่ยก็เต็มไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ส่วนเรื่องซอฟต์แวร์อันนี้ก็บอกไปเหมือนกับตัวของ model 3นะครับผม แต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยรู้กันก็คือ ตัว ex30 เนี่ยจะมีขนาดแบตเตอรี่ที่ใหญ่กว่าตัว model Y ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามาดูที่ระยะทางที่ขับได้จริงเนี่ย เอาจริงไอ้2รุ่นนี้ มันจะขับได้ระยะทางมาเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้ๆกัน แล้วเผลอๆเนี่ยตัว model Y อาจจะทำระยะได้ไกลกว่าด้วยซ้ำซึ่งเหตุผลหลักๆเนี่ยมันก็คือการทำให้ตัวรถเนี่ยมันประหยัดพลังงานได้ดีมากๆของทาง Tesla นั่นเอง โดยตัวของ ex30 เนี่ยถ้าดูตามมาตรฐาน WLTP เขาจะวิ่งได้อยู่ที่ 480 กิโลเมตรใช่ไหมครับผมต่อ 1 ชาร์จ ส่วนตัว Model Y เนี่ยอันนี้เขาจะบอกว่าได้อยู่ที่ 455 กิโลเมตรนะครับ แต่ตัว ex30 เนี่ยพอมันทำความเร็วขึ้นไปสูงนิดนึงเนี่ยมันจะรู้สึกเลยว่ามันกินไฟค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ ก็เลยคิดว่า ระยะทางเนี่ยอาจจะไม่ถึง 480 ดี แต่ตรง Tesla เนี่ยคือถ้าเกิดว่าทำความเร็วแบบเนี้ย มันค่อนข้างที่จะนิ่งมากๆเลยอะแล้วก็กินไฟต่ำจิ๊ดเดียวเอง อ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยรู้กันนะครับผมก็คือTesla Model Y เขามีการปรับช่วงล่างเล็กน้อย คือเราอาจจะเคยได้ยินคนหรือว่าตัวผมเองเนี่ยเคยบอกไปใช่ไหมว่าช่วงล่างของ Model Y เนี่ยมันกระเด้งกระดอนสุดๆ จนตัวผมเองเนี่ยก็เคยไปทำช่วงล่างมาเปลี่ยนโช้คไปเลยใช่ไหมฮะ แต่ว่าในรุ่นใหม่ที่ขายในปีนี้เนี่ยคือผมก็เพิ่งไปนั่งมา อันนี้เป็นรถของจารย์สุภเดชนะ ก็รู้สึกเลยว่าเฮ้ยช่วงล่างมันโอเคขึ้นกว่าเดิมมากๆแล้ว ไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย คือเรียกว่าเนียนเลยอะซึ่งพอเอาความรู้สึกไปเทียบกับตัวของ ex30 เนี่ยผมว่ามันใกล้เคียงกันมากๆ จน ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วว่าคุณชอบแบบ ex30 หรือว่าคุณชอบแบบ model Y ซะมากกว่า ซึ่งยังไงก็ลองหาคนรู้จักนะครับผมที่เขาเพิ่งซื้อตัว model Y เนี่ยไปลองขอขับขอนั่งดูเนี่ยอันนี้ผมว่าน่าจะชัดเจนสุดแหละ เพราะว่าเอาจริงๆคือตอนนี้ผมก็ไม่ชัวร์ด้วยนะว่ารถที่เขามีให้ test drive กันอยู่เนี่ยอันนี้มันเป็นของปีไหนรุ่นไหนกันแน่นะครับผมจากความรู้สึกส่วนตัวผมเนี่ยคือผมบอกเลยว่าโอ้โหช่วงล่าง model Y เนี่ย จริงๆแอบมีเคืองเหมือนกันนะว่า ทำไมของเรามันไม่ได้ช่วงล่างแบบ model Y ที่ขายในปี 2024 นี้นะครับ ซึ่งถ้าเอาจริงๆถามว่าตัว ex30 จะมีดีกว่า model Y ตรงไหนบ้างเนี่ย ซึ่งในตัวที่ทำให้ผมรู้สึกคิดถึง ex30 เนี่ยตอนที่กลับมาขับ model Y นะครับผมก็คืออันแรกเลยก็คงจะเป็นเรื่องของความคล่องตัวแหละที่ รถมันมีขนาดที่เล็ก แล้วก็เรื่องวงเลี้ยวต่างๆเนี่ยมันก็จะแคบกว่า model Y ค่อนข้างเยอะมากนะครับผมรวมถึงมันก็จอดง่ายกว่ากันด้วยเนาะมันก็จะเป็นจุดที่เป็นจุดแข็งที่ดีกว่าเลยล่ะนะครับกับอีกเรื่องนึงเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องดีไซน์ของตัว ex30 ที่ผมว่ามันก็แตกต่างแล้วก็โดดเด่นกว่าหลายๆคันบนท้องถนนจริงๆนะครับ กับโซนอื่นๆที่เท่าที่ลองคุยมานะครับบางคนก็จะเลือกVolvo ex30 มากกว่าเนี่ยก็จะเป็นทั้งเรื่องของศูนย์บริการที่มีเยอะแล้วก็มีให้ลองกระจายไปทั่วๆมีดูแลทั่วประเทศนะครับพอไปซื้อทีนึงก็จะมีเซลล์ที่ดูแลเราแบบ ไม่เหมือนกับ Tesla ที่พอเดินเข้าไปที่ศูนย์บริการแล้วบางทีจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะคนหายไปไหนหมดไม่มีใครมาดูแลเราเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่จริงๆเรื่องนี้มันก็ ดีขึ้นมากแล้วนะเพราะจริงๆคือครั้งสุดท้ายที่ผมพาคนไปซื้อเนี่ยคือ Tesla มันก็มีเซลล์มีคนมาคอยประกบ เราแล้วเหมือนกันนะ ซึ่งในตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวหลักๆเลยล่ะที่อาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าไปกับทาง Volvo แล้วสบายใจกว่าคือเอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดจะเทียบกับตัว model Y เนี่ยผมว่าเอาเป็นตัวของ EX40 หรือว่า EC40 เนี่ยมาเทียบกันไปเลยเนี่ยน่าจะ ตรงกว่านะครับผมแล้วก็อาจจะปรับขึ้นไปชนกับตัวของ Long Range ก็ยังไหวนะครับผมตรงนี้ก็นั่นแหละก็ลองไปดูที่คลิปที่เคยรีวิวอันที่แล้วไปแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับส่วนเรื่องอื่นๆที่หลายๆคนอาจจะมีคำถามนะครับว่าเรื่องการประกันการซ่อมเป็นไงแตกต่างกันไหม ราคาประกันของรถ EV เนี่ยมันไม่หนีกันไปไหนมากหรอกครับผมส่วนเรื่องการซ่อมเนี่ยอันนี้เท่าที่รู้เนี่ยคือถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุชนหนักมีปัญหาขึ้นมาอันนี้ผมว่าก็ถ้าเกิดมันจะหนักจริงยังไงมันก็โดนเป็นเดือนๆไม่ได้แตกต่างกันแต่ว่าของ Tesla เนี่ยที่แน่ๆอันนึงคือถ้าเกิดว่ารถมี defect รถมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการผลิตขึ้นมาเนี่ยอันนี้เขามีบริการมารับรถถึงบ้านรวมถึงมีรถให้ใช้ระหว่างซ่อมอีกต่างหากนะครับแต่ของ Volvo เนี่ยอันนี้ก็เข้าใจว่าน่าจะไม่มีส่วนเรื่องการรักโลกเนี่ยอันนี้ก็จะเน้นเรื่องนี้พอๆกันนะครับทั้งสองค่ายนี้ไม่ได้แตกต่างกันแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยอันนี้ของ Volvo เนี่ยคือแน่นอนว่าในสายตาของพวกเราก็จะรู้ว่าเขาเป็นเกรด AAA อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าของ Tesla เนี่ยเอาจริงก็คือถ้าไปดูจากการจัดอันดับ Euro NCAP เนี่ยมันก็ เป็นหนึ่งในรถที่ปลอดภัยที่สุดในโลกเช่นเดียวกันนะครับผมไม่ได้แพ้ตัวของ Volvo เลย ทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นข้อมูลที่มากเพียงพอสำหรับการตัดสินใจกับเพื่อนๆที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะไปตัวไหนดีนะครับผมซึ่งเอาจริงเนี่ยผมว่าทั้งคู่อ่ะมันเป็นรถที่ดีทั้งคู่แหละคือขับดีเลยขับได้ happy เลยแต่ว่าขึ้นอยู่ว่าคุณอยากที่จะไปแนวไหนซะมากกว่าซึ่งเราเป็นทาง ex30 เนี่ยก็น่าจะเหมาะสำหรับใครที่แบบต้องการความมั่นใจ การดูแลแบบเดิม feel ในการขับขี่ที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับแบบเดิมเนี่ยผมว่า ex30 มันก็ดีมากๆแต่ถ้าเกิดว่า model Y เนี่ยอันนี้มันก็จะเป็นเรื่องของความล้ำได้เรื่องของซอฟต์แวร์เรื่องเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยที่ก็น่าจะตอบโจทย์หลายๆคนด้วยเช่นเดียวกันนะครับยังไงก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันซึ่งตรงนี้ถ้าว่าใครได้ลองขับทั้งคู่มาหรือว่าเป็นเจ้าของคันไหนดูอยู่เนี่ยยังไงก็ฝากมาคอมเมนต์พูดคุยกันเพิ่มเติมแล้วกันว่าชอบไม่ชอบอย่างไรนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะดูคลิปอื่นๆที่เกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยอันนี้เราก็มีตัวอื่นที่เราเคยไปลองมาด้วยเช่นเดียวกันครับยังไงก็ไปลองกดกันดูได้แล้วก็ครั้งหน้าเราจะมีเรื่องของ EV คันไหนมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกเนี่ยรอติดตามกันได้ครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ